ครับวันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลคนรักสัตว์ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนะครับวันนี้มารับน้องลูกวัวว่าไงโอ้ลูกวัวอ้วนมากเลยลูกวัวแผลนางแตกแผลถ้าหมันแตกคงจะวิ่งเออกลับบ้านนะเป็นไงสมบูรณ์แข็งแรงใช่ไหมโอ้ยอ้วนจังเลยลูกกินเก่งเหรอดื้อไหม
ไม่ดื้อค่ะ
ไม่ดื้อกลับบ้านแล้วเนาะคิดถึงคิดถึงส้มตำไหมอ๋อเขาจำพี่ได้เหรอนี่อ่ะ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 ว่าไงลูกจุบมาเอาจุบแม่หน่อยเอาจุบแม่หน่อยจุบแม่หน่อยนี่จุบแม่หน่อยจุบแม่หน่อย เอาจุบแม่หน่อยลูกวัว อ้วนนะอ้วนอ่ะ เออทำไมนางอ้วนจังเลยเป็นไงไปแล้วเนาะไม่ต้องมาบ่อยเนาะแม่จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> ลูกวัวนี่ครับก็ ตัวนี้นะมาอยู่ที่นี่โอ้เกือบเดือนเกือบตายตอนเด็กๆขี้แตกขี้แตนหมอต้องให้อะไรนะสายหายใจเหรอท่อท่อท่อหายใจใช่ไหม
ออกซิเจน
ต้องให้ออกซิเจนเลยเพราะว่าหมอบอกว่า ห้าสิบห้าสิบโอกาสรอดนี้น้อยมากแต่ก็โชคดีนะเขาสู้นะแล้วหมออ้ายแล้วคุณหมอที่นี่ก็อ้ายคุณหมอที่นี่ก็รักษาเก่งด้วยดูแลอย่างดีนะครับก็หาย พี่อ่าเข้ามากันสองตัว อันนี้ไปเจอ ดรสุรินทร์ลูกชายคุณสมบัติเมธานีรูเบิร์ตไปเจอที่หน้าโรงพยาบาลเวชธานีเอามาสองตัวพี่น้องกันอีกตัวหนึ่งตายก็มารักษาด้วยกันตัวนั้นน่าจะโดนหนักเนี่ยรอดตายกงกำตายแข็งแรงมากโอเคนะนะกลับบ้านนะดื้อเอ้าทำไมดื้อจังเลยอ่ะอุ้มกันอุ้มอ่ะอ่ะอ่ะอุ้มมาโอ้ยโอ้ยขอโทษครับ <laughs> มันดื้อจังเลยเออทำไมดื้ออย่างเงี้ยลูกนะอ่ะโอเคนะไม่กระโดดเดี๋ยวแผลแตกโอเคอ่ะเดี๋ยวจะไปเคลียร์เรื่องเงินโอเคนะครับวันนี้มารับนะ ว่าไงว่าไงลูกงัว ดื้อเข้ากับส้มตำมาโอ้โหเล่นกันกระโดดมันไม่เป็นผู้หญิงนะแล้วไม่กลัวใครตบกระจายไอ้ตรงรุ่นเก่าๆกลัวเขาหมดเลยนะตบกระจายทั้งเป็นเป็นจะเป็นเจ้าแม่เหรอฮะเป็นเจ้าแม่เหรอลูกงัวฮะเอออ้วนว่าไงผมดีใจจำพี่ได้เหรอได้ไหมจำได้ไหม จำได้ไหมว่าไงลูกงัวหืมหืม หืมคนสวยหืมอืมอ่ะจูบกันทีจูบจูบจูบโชว์แฟนคลับ อืมอืม จูบโชว์แฟนคลับ อืม <laughs> อ่ะโอเคครับอ่ะปิดก่อนมันดื้อ นะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ